โยม เมื่อเฮาอายุหลายขึ้นมา เป็นผู้สูงอายุนี่ เฮาอย่าสิไปหลงคบคนประเภทนี้เป็นเด็ดขาดเด้อ มีอยู่สี่ข้อ หนึ่งก็คือคนเจ้าคิดเจ้าแค้น ถึงว่าหมู่เจ้าสิเฮ็ดดีปานใดก็ซ่าง เขาสิจดจำตั้งแต่สิ่งที่บ่ดีของเจ้า ในชีวิตของเขาน่ะ สอง คนเห็นแก่โต คบกันไปก็มีแต่เสียใจ เพราะว่าเขาเห็นตั้งแต่ผลประโยชน์ของเจ้าของ สาม คนปากหวานแต่ว่าใจร้าย ต่อหน้านี่โอ้ย เว้ากับเฮาดีดี เฮ็ดดีกับเฮาสารพัด แต่ว่าพอลับหลังเท่านั้นล่ะ เว้าพื้นเฮา เว้าใส่ร้ายเฮา เอาเรื่องราวของเฮาไปเว้าให้คนอื่นฟัง ในทางที่บ่ดี ข้อที่สี่ก็คือ คนที่บ่ให้เกียรติหมู่เจ้านั่นล่ะ คบกันไปก็บ่มีประโยชน์ เพราะว่าเขาบ่เคารพเจ้า ก็อยากฝากไว้ให้คิด เจริญพร